ริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ที่นี่พิจารณาให้มันเห็นชัดเจน ถูกต้องแล้วละ
ครับ
เวลาจะบริกรรมก็บริกรรมถ้ามันอยากจะมีเล็บผลของเล็บฟันแทรกเข้ามาทางด้านปัญญาการมันเห็นไปตามกันนั่นละเข้าใจเหรอ
ครับ ครับ
อืมมีอะไรอีกว่ามา
คนคนที่สามครับอันนี้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสารคาม
นะ
ขึ้นต้นว่าผมได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั่งสมาธิเดินจงกรมไม่ได้ขาดพิจารณาร่างกายของเรานี้มันประกอบด้วยสิ่งปฏิกูลผมคิดอย่างเดียวก็คืออยากจะพ้นทุกข์ฟังธรรมะจากเว็บไซต์ของท่านหลวงตาซึ่งเป็นประโยชน์มากในการปฏิบัติด้วยตนเองถ้าผมมีปัญหาเกี่ยวกับธรรมะ การปฏิบัติผมก็จะถามผ่านทางเว็บไซต์ของท่านหลวงตา
อืม
โดยไม่ต้องมา หาหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาดซึ่งเป็นประโยชน์มากเลยครับ ผมกลัวแต่ว่าหลวงตาจะไม่อยู่ให้ถามอีกแล้วผมจึงรีบเร่งความเพียรและขอให้ท่านหลวงตารอผมก่อนนะครับ
ว่าอะไร
เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาเวลามีปัญหาเขาถามผ่านทางเว็บไซต์ท่านหลวงตาเขาไม่ต้องมาหาหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาด
อ่า
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เป็นประโยชน์มาก ผมกลัวแต่ว่าหลวงตาจะไม่อยู่ให้ถามอีกแล้วดังนั้นก็ผมจึงรีบเร่งความเพียร แล้วก็ขอให้หลวงตา
คือเขามาไม่อยู่ให้สารก็คือหลวงตาจะตายไปว่างั้นเหรอใช่ไหม
ทำนองนั้นแหละครับ
เอออย่าดูเลยตั้งแต่หลวงตาจะตายเจ้าของจะตายมาอยู่เจ้าของบ้างสิเข้าใจไหมให้เรื่องภาวนาเจ้าของก็จะตายเหมือนกันอย่าไปห่วงแต่หลวงตาให้ห่วงเจ้าของเข้าใจหรือเปล่าล่ะ
ครับ
อืม
นี่เขาก็รีบเร่งความเพียร
เหรอ
แล้วก็บอกให้ให้หลวงตารอผมก่อนนะครับ
เออนี่รออยู่แล้วนี่อ่ะ มันนอนตายอยู่มันถึงไม่มาว่ะ ผู้รอรออยู่จะตายอยู่แล้วเนี่ยผู้มามันมายังไงมันยังไม่เห็นเจ้าของก็ต้องก่อนนี้ว่าเอาว่าไป
ครับ เขาเขามีปัญหาอยู่ นิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าปัญหาของผมก็คือแม่ของผมไม่ให้ผมบวชปฏิบัติตลอดชีวิตเพราะว่าฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีแม่ผมขอ ขอขอร้องให้อยู่แบบนี้ไปผมก็ขอร้องแม่หลายครั้งแต่แม่ก็พูดเหมือนเดิมผมมีศรัทธาในการบวชอย่างเต็มเปี่ยมผมเคยบอกแม่ว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกายคนทุกคนตายไปก็เอาไปไม่ได้แม่ก็ไม่ฟังขอเมตตาหลวงตาแนะนำผมด้วยผมจะทำยังไงดีจะใช้ชีวิตทางโลกหรือจะออกบวช ตามสายทางพระบรมศาสดาเพราะแม่ไม่อนุญาตให้ออกบวช
เออเอาแบบพระยศกุลบุตรนะ พระยศกุลบุตรนั่นน่ะ พ่อกับแม่มีลูกชายคนเดียวเป็นเศรษฐี แล้วเอาพ่อกับแม่เอากองเงินกองทองมาอวด มาอวดพระยศกุลบุตรคือพระยศกุลบุตรวุ่นวายไม่อยากอยู่ สมบัติเงินทองอะไรไม่มีความหมายไม่มีความหมาย เป็นเรื่องวุ่นทั้งหมดไม่วุ่นแต่ที่จะออกบวช ออกปฏิบัติตามทางของศาสดาเท่านั้นนะ แล้วสุดท้าย พระ ยศยังไม่บวช ไปเลยทีเดียวที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องไปเรื่อยเลย ไปหาพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงเดินจงกรมอยู่เออมานี่เยอะว่างั้นนะที่ไม่ขัดข้องที่ไม่วุ่นวาย ไอ้สองเท่ามันจะเป็นจะตายช่างหัวมันจะเอาตัวให้รอดก็หมายก็ ก็ว่าอย่างนั้นเข้าใจไหมแล้วพระยศกุลบุตรบรรลุธรรมปึงอันนี้ก็เอาแบบเดียวกันมาใช้นะพ่อกับแม่ก็เลี้ยงเรามาแล้วโตพอสมควรแล้วทีนี้เราจะเลี้ยงเราเข้าใจหรือ
ครับ ครับครับครับ
ด้วยอาจจะทำเท่านั้นละพ่อกับแม่ก็เจตนาดีไปทางหนึ่งลูกก็เจตนาดีหนึ่งต่างคนต่างดีเข้าใจไหม
ครับ
เอาละเราก็ดีไปทางเรา ก็มีอย่างนั้นก็
ครับก็จบแล้วครับสามคน
เรื่องนั้น ฮะ
สามคนจบแล้วครับ
เออ
อันนี้เขาถวายปัจจัย สองพัน บาท
อืม
เขาว่าน้องถวายท่านหลวงตาโดยโดยในชาวปิยะวานิชเสถียร แล้วเขาบอกขอให้เขาอายุยืนครับ
ขอใครอายุยืน
เนี่ยในชาวที่ถวาย สองพันบาทเนี่ย
ให้เขาให้เขาอายุยืน
เขาขออายุยืน
อายุยืนอ๋อสูบไปเถอะลมหายใจมีอยู่แล้ว เออมันยืนมันสั้นอยู่ลมหายใจให้สูบไปเรื่อยสั้นลมหายใจ ยังมีอยู่ไม่ตายเข้าใจไหมเออ ตอบตอบทุกแบบเออ แล้วอะไรอีกอ่ะ
หัวหน้ากองมาแล้วครับห้าร้อย
ฮะ
หัวหน้ากองมาห้าร้อยตามสัญญา
ห้าร้อยห้าร้อยมีเท่านั้นเหรอ แล้วอะไรอีกอ่ะ
ด้านนี้หมดแล้วครับ
อืมพอเราก็อยู่ข้างในอยู่กลางเลย เราไม่ให้พอหรือยัง
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ
ยังยังไม่พอนะ มันวุ่นมากอืม
ขอพูดเลยดิ
มันก็ให้พอ อืมทางจำนะทุกอย่างคือออกทางนี้ต้องเนี่ยใต้ที่เขามาถามปัญหานี้ให้เป็นคติเครื่องสอนตนนะ เรามานี่มาเพื่ออบรมศึกษาจิตมันโง่มากเอาคำสอนเข้าไปมันจะสว่างออกมาจะรู้เหตุรู้ผลดีชั่วปฏิบัติตัวได้ถูกต้องดีงามเข้าใจว่าอืมให้พอ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโยโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาสนาสีสมิตัง บุชาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภา